สวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาสับหน่อไม้เนาะนี่ หน่อบางใหญ่หนึ่ง เนี่ย สิสับออกเพราะว่า ข่อยบ่เอามันขึ้นหลายนะพี่น้อง ถ้ามันขึ้นหลายแล้วมันก็สิอันนั้น สับก็ยากในจังน้อยเด้อพี่น้อง มันหน่อใหญ่โพดเว้ย มึงที่ล่ะ หน่อใหญ่แห้งพี่น้องโทษหลายๆเด้อ เดี๋ยวสิมาฟังพี่ หน่อแห้งแห้งใหญ่แห้ง ยังวะ โอ้เสียงดังจวบจุบจวบเลย ยุ่งกะยุ่ง แต่ว่ากอหน่อไม้ข่อยเนี่ย แปลนดีเถอะได้พี่น้องแปลนข่อยเฮ็ดข้างล่างให้มันสะอาดสะเอียนเนาะเกิดมีงูมีเหี่ยวหยังเฮากะมาเฮาก็ได้เห็นนะพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง สับหน่อไม้อยู่สารยาอยู่ออสเตรเลียจ้ะ อยู่ออสเตรเลียเด้อค่ะเด้อมีหอดหน่อไม้กินเด้ บ่แม่นว่ามันบ่มีเด้ มีหอดหน่อไม้กิน เดี๋ยวสิพามาสับหน่อบัดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนหันกล่องมาหาข่อยก่อนโอ้ยข่อยก็บ่เก่งกล่องเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ลำบากในจังหน่อยเด้อ แต่ว่าบ่เก่งก็บ่เป็นหยังดอก มันแน่น ซับเตามันนี่ก่อนพี่น้องเตามัน เอาไว้มันก็บ่อันมีประโยชน์หยัง เพราะว่ามันสิแคบกัน ข่อยสิบ่ให้ข้างในมันอัน นั้นเลยนะ บ่ให้เพิ่นได้มี ทีกันอยู่ในนี่สิบ่ให้มี เพราะถ้าเพิ่นมีและบาดนี้ จกยากเลยพี่น้องเฮ็ดหยังก็จกยากเฮ็ดยากจกยาก จังสีนะข่อยก็เลย สิต้องเอาแนวนี้ นี่ นึกว่า ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมีทั้งหมดกับประมาณจักกอ8-9กอนี่แหละค่ะเดี๋ยวสิขยายอีกอยู่ อันนี้ก็ คนไทยมาอยู่นี่เนาะคนอีสานบ้านเฮาละมาอยู่ออสเตรเลียนี่ กะ ผู้เพิ่นบ่ได้มีอันที่ดินปลูกหน่อหมอกหน่อไม้เพิ่นก็ซื้อกินพี่น้องเพิ่นก็ซื้อกิน บัดนี้อันข่อยก็ พอได้ปลูกเพราะว่าเนื้อที่ข่อยมันก็มีพอได้ปลูกอยู่นะพี่น้อง ข่อยก็เลยปลูกหน่อไม้ค่ะ ก็มีคนซื้อข่อยก็ขายจังซี่นะพี่น้อง มันก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยู่ต่างแดนเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออันกดให้แน่ กดติดตามให้ข่อยนำแน่ข่อยก็อยู่ในสภาพแนวนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าข่อยอยู่เมืองนอกข่อยก็อยากเฮ็ด YouTube ข่อยก็อยากเฮ็ด YouTube เนาะเพราะข่อยเฮ็ด YouTube บัดนี้ คล้ายๆว่าเฮาอยู่เมืองไทยเฮาก็บ่อึดกินแต่เฮาอยู่เมืองนอกเฮาก็บ่อึดกินคือกันสินะพี่น้องข่อยก็เลยอยากให้อัน อันซับสไครบ์อิหยังซอยกดติดตามให้ข่อยนำแหน่ ซอยไลค์ซอยแชร์ให้ข่อยนำแหน่จั่งซี้นะ ข่อยสิเป็นแนวนะ มันแก่บ่ยาย มันก็แก่อยู่จักหน่อย เฮาก็ไปล้าง ทำความสะอาดดีๆ เนาะพี่น้อง ไปให้เพิ่น ผู้เพิ่นกินเพิ่นก็จ่ายเงิน เพิ่นก็อยากได้สวยๆ งามๆ จั่งซี้นะพี่น้อง ประมาณนี้ ไปทำความสะอาด โอ้โห กว่าสิขาด บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง กว่าเพิ่นสิขาด โอ้ย ขาดแล้วพี่น้อง ขาดแล้ว ได้แล้ว อุ้ย คือหน่อใหญ่แท้ ใหญ่แฮงพี่น้อง เดี๋ยวข้อยก็ไปตัดแต่งอีกเทื่อนึง ถมก่อนนะพี่น้องเนาะ ถมปีหน้ามันสิได้ออก เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่เอาขี้ม้ามาถม เพราะบ้านข้อยเลี้ยงม้านะพี่น้อง ก็สิเอาขี้ม้ามาถม พอเฮาเอาขี้ม้ามาถมแล้วบัดนี้ มันก็ขึ้นจั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ หน่อใหญ่แฮงเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ บู๊ย เกือบเคิ่งหน้าข้อยพุ้น เบิ่ง อันหมู่นี่ก็หน่อน้อยๆ มันอยู่กลางกอเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมันอยู่กลางกอ เฮาก็ต้องเอาออก พอเอาออกมา เพราะว่ามันก็สิได้อันขึ้นใหม่จั่งซี้นะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ มึงหน่อขาวๆ พี่น้อง หน่อขาวแฮง หน่อขาวแฮง ยังวะ หน่อขาว ข้อยก็ได้อัน เกือบเต็มถังพี่น้อง เกือบเต็มถัง ข้อยสับมาทุกกอนะ อันนี้สุดท้ายแล้วพี่น้อง บ่มีอีกแล้ว เพราะว่ามันสับสามเทื่อแล้วนี่ เทื่อสิสามนะพี่น้องเนาะ สามเทื่อแล้ว เนี่ย ประมาณนี้ละจ้ะ ยังว่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ เห็นบ่ เนี่ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งคักๆ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ประมาณนี้ละจ้ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ ขาวจูนพูนอยู่ข้างในก็ได้ ขาวๆ พี่น้อง เบิ่งไปนำกัน จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอผู้ละไลค์ผู้ละแชร์ผู้ละอันนี้เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ พอได้เฮ็ดให้เบิ่งว่าคนอยู่เมืองนอกกะมีอาหารการกินคือบ้านเฮาคือกันจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ พุ้นนะ โอ้ย เอาให้เบิ่งอีกก่อนพี่น้อง บ่สะใจว่ะ อยู่กับธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติอีหลี ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวกะสิเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้อง เท่านี้ละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตั้งขึ้นเนาะพี่น้อง เอาหน่อไม้ พุ้นนะ เกือบท่อโตข่อยพอดี ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยให้มันถึงอัน 6 นาทีก่อนเนาะ มันสิหมดละ นั่นละ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บาย